ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ
รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้ทำมาเพื่อกลั่นแกล้งใครหรือทำให้ใครเสื่อมเสีย ฉะนั้นดูเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีครับ ผมคุณเจนะครับ ก็อันนี้คลิปนี้ทำมาเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับทำไมถึงต้องทำเรื่องชนม้าแล้วติดคาม่า แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยได้ไปขี่ม้าดูนะครับ ก็อยากจะเก็บเวลม้านะเพราะมีกิจกรรมม้าพอดี แต่ว่าพอเอาตัวเลเวลสูงเนี่ยออกไปนอกเมืองแล้วทีไรเนี่ยชอบโดนชนม้าทุกทีเลย ก็เลย รู้สึกไม่สบายใจเจ็บปวดหัวใจตรงนี้นะ มันแบบเจ็บปวดมากก็เลย เอาเป็นว่าเราลองเพิ่มบทลงโทษดูหน่อยละกัน เป็นว่าชนม้าเสียคาม่า 100,000 ก็ หวังว่านักผจญภัยท่านอื่นจะไม่ชนม้าคนอื่น นะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเจ็บปวดหัวใจตรงนี้ นะ อ่ะโอเคก็หวังว่าการเพิ่มคาม่า นี้จะทำให้หลายๆคน หรือไอ้เปรตทั้งหลายเนี่ยเลิกชนม้ากันสักทีนะ ประมาณนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย